สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ได้สับปะรดอีกหนึ่งคันรถสิบล้อเลยนะคะเยอะๆมากเลยนะคะ อืมก็ด้วยความรักความเมตตาจากคุณพ่อพรเทพและคุณแม่แหม่มนะคะคุณแม่สโลชานะคะ ท่านก็ขนมาให้พร้อมนะคะให้คุณยายกับพร้อมกันกับ พาคุณยายสมใจกลับบ้านนะคะนี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่นะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ กิจการงานของท่านก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะด้วยความรักความ เมตตากับพวกเรา ตลอดมานะคะกราบขอบพระคุณท่านมากเลย นี่นะคะมาลงนะคะที่บ้านยายสมใจนะคะบ้านหลังนี้ท่านก็เมตตานะคะ ก็เมตตาสร้างให้นะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็กราบขอบพระคุณ อีกครั้งนะคะคุณพ่อ พ่อพรเทพนะคะแม่แหม่มนะคะที่เมตตาสับปะรด นะคะที่เมตตาสับปะรดให้นะคะ หนึ่งคันนะคะ สิบล้อเลยนะคะ สิบล้อเลยนะคะ
สวัสดีจ้าคุณแม่กำลังมาถึงค่ะติดงานอยู่ค่ะงานมันน้องหลาน
นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่นะคะพวกเรานะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อนะคะคุณแม่นะคะคุณพ่อพรเทพคุณแม่แหม่มคุณแม่สโลชาของเรานะคะเป็นแม่พระนะคะเมตตาพวกเรานะคะ ตลอดมาเลยนะคะช่วยเหลือนะคะทั้งช้างทั้งคนนะคะ
มันเท่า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 หมดเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะยี่สิบกองคือเท่ากันเลย มันเท่าหมดหมด
นี่นะคะ
ใช่ค่ะลงทั้งรถเลย
<laughs>
พนักงานยังมาต่อล้อต่อเถียงเดี๋ยวเดี๋ยวโดน อันนั้นจะเล่นมันดอกหลอกลงไปทำไอ้ที่เขา ผมไม่ใช่พนักงานครับผมพนักงานชั่วคราว
นี่นะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะท่านก็สร้างบ้านให้ยายสมใจนะคะสร้างให้คุณยายนวลด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ก็ ไม่รู้จะทดแทนตอบแทนบุญคุณท่านหมดหรือเปล่าเนาะชาตินี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ พ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ เอฟ ซี นะคะคุณแม่แหม่มคุณพ่อพรเทพนะคะ
อะไรสดกันยังว่าอะไรอะไรสดอันนี้
<laughs>
จริง มันนอนล่น
ไลฟ์สดไลฟ์สด
จำตึกละนาดจีดุง ตึกจีบาไปปอนกองกันบายไปปอนเที่ยวกันแล้วเฮ้ย
ใส่
ตึกรถไฟกันก็รอไอ้ของแปะๆนี่อืม
ไหน
ตึกรถไฟกันก็รอไอ้แปะๆนี่
ยายบืนนึกเตะ
นี่บัดเจ้าบ่าไงจำมาทานเคยตาย มาบอนตายไปแต่ตาย
ขอนั่นก่อนเด้อแบตหมดเอา
ไปออนผักนี้
เปลี่ยนพอนไอ้โย
ฮะ
เอาของโยมาไล่โยมาไล่เลยโย
นี่นะคะ ด้วยความรักความเมตตานะคะนี่นะคะโอ้โหแต่ละเชือกได้เยอะมากจ้ะแม่จ๋าแต่ละเชือกได้เยอะมากเหลือเกินนะคะ อย่างแบบนี้ก็ได้ต้องได้ทานเป็นอาทิตย์แน่นอนนะคะคุณแม่คะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ แม่แม่นะคะกราบขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แหม่มคุณพ่อพรเทพอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยความรักความเมตตานะคะช่วยเหลืออุดหนุนคำจุนทั้งคนทั้งช้างเมตตานะคะ ท่านเมตตามาตลอดนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ คุณพ่อพรเทพแม่แหม่มนะคะคุณแม่สโรชานะคะมอบความรักความเมตตาช่วยเหลือมานะคะเป็นสับปะรดสับปะรด หนึ่งคันรถสิบล้อใหญ่มากๆเลยจ้ะแม่จ๋าแม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ